เรื่องนี้ก็ยังต้องมีคอนเทนต์ อ้วน รังสิตลงคลิปภารกิจขอคืนดีมะม่วงที่เกาหลีหลายคนเห็นแล้ว ไม่ปลื้ม ด้วยติงง้อเมียยังต้องเป็นคอนเทนต์แบบนี้เหมือนใช้สังคมกดดันภรรยาหรือเปล่า ดูเหมือนเรื่องราวปัญหาครอบครัวระหว่างหนุ่มอ้วน รังสิตกับภรรยาสาวเกาหลีป้าคอนซอนหรือมะม่วง จะลงเอยด้วยดีแล้วเมื่อล่าสุด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มอ้วนได้ลงคลิปภารกิจของมะม่วงคืนดีลงในช่อง ยูทูบ ของครอบครัวเผยให้เห็นเหตุการณ์บินเดี่ยว ไปเกาหลีเพื่อตามง้อภรรยากระทั่งได้เคลียร์ใจกันสำเร็จขณะมะม่วงก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวลงไอจีขอบคุณทุกกำลังใจบอกว่าจากนี้เราทั้งคู่จะพยายามปรับตัวเข้าหากันให้เป็นคู่ที่มีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่ดูเหมือนว่าประเด็นดราม่าจะยังไม่จบลงไปด้วย โดยในโลกโซเชียลได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง ทั้งขุดคลิปเก่าๆของทั้งคู่กับบทสัมภาษณ์ของอ้วน รังสิตเรื่องครอบครัวและภรรยา โดยมองว่าหลายครั้งพฤติกรรมและคำพูดของอ้วนดูไม่ให้เกียรติมะม่วงเท่าไหร่นัก อีกทั้งการอัดคลิปทั้งการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น และยังอัดคลิปตามไปขอคืนดีนั้น ก็ทำให้หลายคนรู้สึกไม่โอเค โดยความเห็นในโซเชียลรู้สึกว่าการตามง้อเมียก็ยังต้องทำคอนเทนต์ลงช่องแบบนี้เกินไปไหม การทำแบบนี้คล้ายเป็นการกดดันภรรยาด้วยกระแสสังคมหรือเปล่าบางทีเรื่องปัญหาในครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องให้สังคมรับรู้ขนาดนี้ก็ได้ดูชีวิตติดคอนเทนต์มากๆถึงขนาดที่หลายคนสงสัยว่าเรื่องทะเลาะและตามง้อนี้เป็นคอนเทนต์แต่แรกหรือเปล่าบ้างก็มองว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเสียใจแต่ผู้ชายได้คอนเทนต์บ้างก็รู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรมของอ้วนในคลิปนี้และมองว่าตราบใดที่ผู้ชายไม่เปลี่ยนทัศนคติปัญหาเดิมก็อาจจะกลับมาอีก